พอหนิงแต่งงานมีลูกภาพฝันของเราตอนนั้นเนี่ยก็คือมีครอบครัวเราตั้งรกรากอยู่ที่กรุงเทพนะคะแต่ มันมีจุดเปลี่ยน ทำให้หนิงเนี่ยตัดสินใจทิ้งชีวิตที่กรุงเทพแล้วก็กลับมาเริ่มต้นที่ลำปางเราตัดสินใจได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเป้าหมายของเราคือลูกเพื่อที่เขามีชีวิตที่ดีเพื่อให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีเพื่อให้เขาเติบโตมาในเส้นทางที่ดี ตอนที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยยังไงต้องกลับบ้านอย่างเงี้ยนะหนิงไม่มีแพลนว่ามีงานรองรับไม่มีเงินหนิงมีหนี้กลับมาด้วยในสองแสนมันก็เลยเป็นเรื่องว่าเราต้องหารายได้เสริมอะ มันเริ่มจากว่าหนิงชอบกินหนิงก็เลยมองเรื่องของการทำขนมหนิงทำให้ลูกหนิงกินกลัววันหนึ่งที่สูตรมันจะลงตัวหนิงทิ้งขนมไปเยอะมากนะคะจนสูตรอะมันถูกพัฒนาแล้วทุกคนบอกว่าเอออร่อยนี่หนิงก็เลยมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าจะเอาไปฝากขายซึ่งหนิงก็เริ่มจากฝากขายตามร้านหมู่บ้านใกล้เคียงอันนั้นคือจุดเริ่มต้น อย่างพ่ออย่างเงี้ยพ่อก็บอกว่ามันเป็นขนมธรรมดาไม่เห็นจะแตกต่างจากคนอื่นเลยที่ไหนเขาก็มีขายมันจะไปได้สักเท่าไหร่ไปไกลได้แค่ไหน จนมาวันหนึ่งอะค่ะมันมีโครงการของ scg ที่เข้ามาให้ความรู้การผลิตสินค้าการพัฒนาสินค้าของชุมชนเราจะพัฒนาเราจะต่อยอดเราจะขายยังไงอย่างเงี้ย ถ้าเราพูดถึงลำปางเราก็นึกถึงไก่ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆสำหรับการพัฒนารูปแบบไก่หนึ่งตัวของเราเนี่ยหนิงพัฒนาให้มามาเป็นรูปแบบที่เป็นขนมกุ๊กไก่ไส้สับปะรดซึ่งเป็นของฝากของจังหวัดลำปาง นอกจากมีสินค้าแล้วเนี่ยแล้วเราจะแต่งตัวสินค้ายังไงหนิงก็เลยเปลี่ยนโดยการลองผิดลองถูกแหละว่าอ่ะเปลี่ยนจากถุงมาเป็นกระปุกนะมันก็เลยกลายเป็นปุกคุกกี้ที่มันมีฝาฟอยล์ฝาดึงอะค่ะ นอกจากความสวยงามแล้วอะเราก็ยังสามารถยืดอายุขนมได้ด้วย แต่พอวันหนึ่งหนิงมีวิกฤตอย่างวิกฤตโควิดอะค่ะของที่หนิงเอาไปฝากขายตามร้านกาแฟอย่างเงี้ยยอดตกลงเยอะมากค่ะเยอะจนใจหายอะบางทีนี่แทบจะขายไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะแต่พอมาปรับใช้เครื่องมือของสื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์มากขึ้นเนี่ยหนิงก็เริ่มมีออเดอร์จากตลาดที่กว้างขึ้นทำให้ยอดขนมที่ตกอ่ะมันเป็นยอดเพิ่มขึ้น เรียกว่าเป็นออเดอร์เปลี่ยนชีวิตเป็นออเดอร์ห้าร้อยกระปุกวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของขนมของว่างบนโต๊ะอาหารของงานประชุมเอเปกอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นงานของระดับชาติอะค่ะ วันหนึ่งเนี่ยพอหนิงเป็นที่รู้จักมีตลาดที่กว้างขึ้นน่ะหนิงก็เลยนำสินค้าของแต่ละชุมชนมารวมกันจัดเป็นกระเช้าของขวัญผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะของจังหวัดลำปางมันเหมือนเป็นการขยายตลาดเป็นการกระจายรายได้ให้แต่ละชุมชนขยายวงกว้างออกไป วันหนึ่งมันเดินทางมาถึงทุกวันนี้พี่ไม่ถอยอะทุกครั้งที่พี่ได้รับโจทย์หรือว่าทุกครั้งที่พี่เจอปัญหาพี่ไม่เคยถอยหรือว่าหันหลังหรือว่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองหนิงเชื่ออย่างหนึ่งเลยค่ะว่าเราทำอะไรอ่ะมันสำเร็จได้นะมันไม่ต้องมีจุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจอะไรที่ยิ่งใหญ่หรอกมันมีจุดเริ่มต้นเล็กๆรอบๆตัวเรานี่แหละไม่ว่าเราจะเจอปัญหาไม่ว่าเราจะเหนื่อยเราจะสู้กับปัญหาแล้วเราจะอดทนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นเพราะว่าเรารู้ไงคะว่าเราทำเพื่ออะไรเราทำในสิ่งที่เรารักและเราทำเพื่อคนที่เรารัก ครูดอยบอกแม่เจ๋งว่ะ เออ เจ๋งอะ ไม่คิดว่าแบบ มันจะเป็นแบบนี้จากเงินขายขนมอะ